สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็วันนี้มีพัสดุมานะคะ นี่นะจากร้านนี้นะคะใน ไอ จี อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ก็เราแกะสกอตเทปตรงนี้ออกแล้วนะคะ ที่จริงเขามีสกอตเทปแปะ
จะเร่งทำ
นี่นะคะก็เป็นกล้วย มีลายเส้นด้วยนะ อันนี้เป็นของแท้นะคะ Made in China นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรอีกไหม มีโน้ตด้วย โน้ตก็เขียนว่าขอบคุณที่อุดหนุนจ้า ออเดอร์สกุชี่กล้วยไม่ยืดหนึ่ง ส่งฟรีลงทะเบียนยอดหนึ่งร้อยห้าสิบโอน มีแถมจ้า thank you นี่นะคะ นะคะ อุ้ยมีของแถมด้วย น่ารักมาก อุ้ยน่ารักมาก ขอบคุณมากเลยนะคะของแถม น่ารักมากๆเลยอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะ สโลว์มากเลยนะคะ นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับของแถมนะคะ